สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาทำหน่ออั่วกันนะครับ หรือว่าหน่อยัดไส้นะครับ แต่หน่ออั่วนี่เป็นอาหารทางเหนือนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีหน่อนะครับ ส่วนผสมนะฮะ แล้วก็หมูสับนะครับ หมูสับให้ติดมันด้วยนะครับ จะได้ รสชาติความอร่อยของหมูนะครับท่านผู้ชม สำหรับเครื่อง ที่เราจะเอาโขลกนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีพริกขี้หนูครับ หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ครับ ลูกผักชีนะครับ พริกไทย กะปิ แล้วก็จะมี รากผักชีนะครับ ซึ่งผมใส่ไว้ด้วยจะได้ความหอมแล้วก็รสชาติที่ดีนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา แม็กกี้เกลือนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมมี คนอร์หรือว่าชูรสท่านผู้ชม ก็สามารถใส่ได้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับขั้นแรกเราก็เอาของทั้งหมดนะครับ ใส่ครกโขลกนะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อทำเครื่องสำหรับเอาไว้ผสมกับหมูนะครับ นี่ครับ ครับผมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราโขลกเครื่อง ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาปรุงได้เลยนะครับ โดยการ นี่นะครับ หมูสับนะใส่ไปเลยครับ ปรุงรสชาติด้วยนะครับ เกลือนะครับ แม็กกี้ครับ เกลือใส่นิดหน่อยนะฮะ อย่าใส่เยอะนะครับ เพราะเราต้องใส่น้ำปลาด้วย น้ำปลาแล้วก็ น้ำมันหอยด้วยนะครับท่านผู้ชมน้ำมันหอยนิดหน่อยนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราผสมกันเลยนะครับท่านผู้ชมผสมกันในครกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ พอผสมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่นี่ครับ ใบมะกรูดนะครับ ซึ่งเรา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะหรือว่าใบมะกรูดซอยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปยัด ไส้นะครับ ใน หน่อไม้นะครับท่านผู้ชม ครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วใส่ เนี่ย ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เรียบร้อยครับอันนี้เป็นเครื่อง ยัดไส้นะครับเดี๋ยวเราทำ หน่อไม้ต่อนะครับท่านผู้ชม ครับตอนนี้เรามาทำหน่อไม้ต่อนะครับวิธีการทำหน่อไม้โดยใช้ นะครับไม้จิ้มฟันนะครับหรือว่าจะส้อมก็ได้นะฮะขูดหน่อไม้นะครับ ขูดเฉพาะตรงกลางนะครับเพื่อให้เป็นเส้นเพื่อที่เราจะได้เอา เครื่องยัด ใส่เข้าไปข้างในนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับขูดอีกนะ นี่นะท่านผู้ชมดูนะครับนี่นะเดี๋ยวเราเอาเครื่องยัดไส้ตรงกลางนี้เลยนะครับ วันนี้ผมไปซื้อหน่อมานะครับท่านผู้ชมเป็นหน่อที่เขาดองมานะครับผม จำเป็นต้องเอามาต้มก่อนนะครับเพื่อให้ สุขภาพที่ดีนะครับถ้าเป็นบ้าน ทางบ้านเราก็จะใช้หน่อต้ม สดๆนะครับทางเหนือเขาเรียกหน่อไร่นะฮะท่านผู้ชม ติดตามชมต่อนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ เราก็ทำหน่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับลักษณะของ เราจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับตอนนี้เราก็ใส่เครื่องเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เครื่องที่เรา หมูบด ผสมกับเครื่องพริกนะครับที่เรา โขลกเรียบร้อยผสมกันปรุงรสชาติด้วย น้ำปลาน้ำมันหอยเกลือนะครับ แล้วก็แม็กกี้นะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับท่านผู้ชม ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปทอดนะครับ นี่นะครับ พอใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบ นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ครับใส่ให้หมดครับ หน่ออั่วเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชม สูตรของ คุณแม่นะครับเคยทำให้ทาน ที่บ้านสมัยก่อนนะครับ ยัดใส่ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ หน่อเราก็ยัดไส้เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเป็นขั้นตอนทอดนะครับ โปรดติดตามชมต่อนะฮะเราตั้งน้ำมันในกระทะเสร็จแล้วเราเอาหน่อเนี่ยครับไปทอดนะครับ สูตรนี้นะครับคือไม่คลุกแป้งนะครับท่านผู้ชม บางที่ก็จะคลุกแป้งนะครับแล้วก็ไปทอดแต่ว่า คุณแม่ทำให้ทานแบบนี้นะครับเราก็จะทำ ตามสูตรเก่าแก่นะครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรา ทำหน่ออั่ว เสร็จเรียบร้อยนะครับยัดไส้เสร็จเรียบร้อยตอนนี้เป็นขั้นตอนของการทอดนะครับ เริ่มตั้งน้ำมันนะครับพอร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราใส่หน่อเลยครับนี่นะครับ ใส่ไปเลยครับ ตอนนี้เราทำ ใส่ตั้งอย่างนี้ครับ ทอดให้เหลืองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีความหอมของหน่อแล้วก็หมูนะครับ จะเข้าด้วยกันซึ่งจะอร่อยนะครับท่านผู้ชมอร่อยมากนะครับท่านผู้ชม ชมต่อนะครับจนกระทั่งทอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะมา กลับหน่อนะครับ โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ สีสดสวยเลยครับ หอมมากนะครับท่านผู้ชม ดูสีนะครับ นี่นะครับ เรากลับข้างหน่อก่อนนะครับ จะทอดให้เกรียมอีกสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ เราก็ยกออกมาทานได้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ หน่ออั่วเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรา จัดลงจานเลยนะท่านผู้ชมครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ชมดู สีสันนะครับ สวยงามมากครับ ลงจานเลยนะครับท่านผู้ชมพร้อมรับทานนะครับ หน่ออั่ว สูตรคุณแม่ก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ หน่ออั่วของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ ดูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับว่าชิมกันนะครับว่า อร่อยไหมครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมหอมแล้วก็อร่อยมากเลยครับ ถ้ามีข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวร้อนๆนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ คิดถึงบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ คิดถึงเชียงใหม่นะครับ หน่ออั่วสูตรนี้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งคุณแม่ท่านเคยทำให้ กินนะครับ ที่บ้านนะครับสมัยก่อนโน้นตอนเป็นเด็กๆนะครับ ก็บอกนะครับท่านผู้ชมอร่อยมากครับ ท่านผู้ชมสามารถเอาไปทำได้นะครับ ทำง่ายๆนะครับสไตล์เชฟณรงค์นะครับขอบคุณที่ติดตาม รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ต่อครับ